สวัสดีครับวันนี้ผมเต้นะฮะจากช่อง HONGTAE STyle นะครับวันนี้สวัสดีวันแห่งความรักนะครับ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันนี้ผมก็มาอยู่ที่แถวลาดพร้าวนะครับ วันนี้อ่าได้มีโอกาสมาแอ่วเนาะก็วันนี้นะฮะคำเมืองวันละคำนะฮะวันนี้เสนอคำว่าสนาบครับสนาบสอเสือนอหนู ไม้โทสระอาบอใบไม้ครับสนาบบอกฮู้ว่าคำเนี้ยคำเมืองวันละคำคำเนี้ยเนี่ยก็เป็นคำท้องถิ่นของบ้านผมนะครับผมอยู่อำเภอเถินจังหวัดลำปางฮะบอกฮู้ว่าที่อื่นเจียงใหม่เจียงไฮ้แป้น่านใจก่อคำว่าสนาบนะครับ มันแปลว่า กล่าวร้ายให้โทษหรือว่าใส่ร้ายกันนะครับ บอกว่าเธออย่ามาสนาบฉันนะแปลว่าเธออย่ามาใส่ร้ายฉันนะแบบ เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะแต่เพื่อนเราเนี่ยมาสนาบเรามากล่าวร้ายว่าเราเป็นคนผิดอะไรเงี้ยกับบอกฮู้นะครับว่าที่อื่นใจก่อแต่คนเถินบ้านผมอะใจครับคำว่าสนาบสนาบแปลว่ากล่าวร้ายให้โทษนะฮะถ้าที่ไหนใช้แบบผมแบบคนเถินนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะฮะก็ยังไงวันนี้ฝากคำสนาบไว้นะฮะอย่ามาสนาบฉันนะฉันไม่ได้ไปแย่งคนรักของเธอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรัก ขอให้ทุกคนรักกันนานๆนะฮะบ๊ายบาย